สวัสดีค่ะ วันนี้วันเช้า เช้าวันวันพฤหัสเช้าวันพฤหัสจ้ะแม่ว่าพาน้องซันนี่ออกมา หัวกะว่างจะตั้งแต่เช้านี่หัวกะว่างตอนนี้เที่ยงแล้วล่ะเที่ยงบ่ายโมงแล้วจ้ะบ่ายโมงแล้วนี่อากาศบ่ายโมงอากาศเย็นมื้อนี้อากาศเย็น แม่ว่าเพิ่งว่างพาซันนี่ออกมาจ้ะออกมาเฮ็ดธุระเพิ่นนั่นล่ะบ่ได้ทันตั้งแต่มื้อเช้านี่แม่ว่าเพิ่นมีเวลาพาเพิ่นออกมาขี่มาเหี่ยว อันนี้เวลาว่างแล้วเพราะว่าคันถ้าบ่ายกว่านี้บ่ายแก่กว่านี้มันสิหนาวกว่านี้นะนะตอนนี้น่าจะกำลังดี น่าจะบ่ถึงสิบองศานะถ้าเกิดคันแม่เดาผิดแม่ว่าว่าที่เบิ่งอั่นอากาศว่าอากาศมันเท่าใดพาเพิ่นมาย่างว่าเพิ่นสิย่างไปฮอดไสเลยปกติซันนี่คันอากาศเปียกเมื่อคืนนี่ฝนตกจ้ะถนนมันเลยยังเปียกๆอยู่ โอ้หนาวจ้ะเมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกถนนมันก็เลยยังเปียกๆอยู่บัดนี้เช้ามาบัดก็หนาวตกฝนหลังจากฝนตกนะนี่แม่ว่าหัวกะว่างพาซันนี่ออกมาถึงแม้ว่าแพ้อากาศจ้ะหนาวบวมด้วยนี่เพิ่นบ่ย่างนี่แหมซันนี่บ่ย่างเพิ่นนี่บ่มักหนาวก็บ่มักเปียก มักเย็นอยู่แต่ว่าบ่แม่นหนาวจ้ะมักเย็นแต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นหนาวบ่ไปบ่มานี่ย่างนี่เบิ่งว่าสิคุมพาเพิ่นย่างจ้ะว่าแต่เพิ่นสิย่างไปไสบ่นี่สิคุมย่างบ่สิคุมเพิ่นพาเพิ่นย่างอะนะมีแต่นอนแหมจ้ะอยู่ในบ้านมีแต่นอน กินแล้วก็นอนอ้วนเลยซันนี่นี่เดี๋ยวเพิ่นสิย่างให้แม่ให้ว่าบ่บ่บ่เบิ่งเสียงคือยังรถขยะสิมาเด้หนาวไหมลูกอันนี้หนาวไหมหนาวไหมครับหืมโอเคไหมเป็นไงลูกดูอากาศวันนี้สิเนี่ยดูอากาศวันนี้สิแม่อากาศมันเป็นอย่างนี้ฮะ Where you going? ฮะซันนี่ Where you going? อากาศหนาวๆจังสี่เพิ่นเพิ่นสิบ่ไปไกลดอก ก็เลยบ่บ่ได้ใส่เสื้อจูง <laughs> เพิ่นสิอยู่เลาะแถวนี้แหละจ้ะใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ <laughs> ปวดเหี่ยวมันสิปวดเหี่ยวเพิ่น แม่ว่าเพิ่งว่าง ตอนนี้น่าจะเที่ยงเที่ยงครึ่งจะบ่ายโมงแล้วจ้ะ โอ้มือแข็ง เอา แม่แพ้ว่าเพิ่งว่างพาเพิ่นออกมา เอา ไปหาใส่ โอ้ยเอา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 เลยสิลมลูก พอยัง ปากโกโก้ไปลูกไป ไปแม่ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว มาลูกมา ไป เสียงเหมือนรถขยะมาเก็บขยะเลยซันนี่ น้อง เขามาเก็บขยะแล้วแต่ว่ารีไซเคิลยังไม่มา เสียงเหมือนรถรถขยะรีไซเคิลเลยลูก ลูกมาใส่เชือกหน่อยมางั้นมา แล้วไม่ใส่ต้องใส่เชือกก่อน อึ๊บ โอ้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  no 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 โอ้ย บักหลา บักหลาลงไปด้วยนะเห็นบ่นั่น no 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 ใส่ท่านวะนอใส่ท่านวะนอเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฝ้า เอาไปคนนี้ ใหญ่มันแลนลงไป คลองจ้ะ มันเคยตกไปเทียนึง นั่น รถรีไซเคิลมาแล้ว นั่น ตอนเช้ารถรีไซเคิลสิมาสายจักหน่อย ฮะ รถอันขยะสิมาตอนเช้าจ้ะแม้ว่าตื่นมาเพิ่นก็เขาเจ้าก็มาเก็บแล้ว ถังสีดำฝาสีดำนี่จ้ะรีไซเคิลจะเป็นฝาสีน้ำเงิน นี่รถมาแล้ว ไหนลูกไหน หนาวเว้ย หนาวเว้ย ตอนนี้หนาวบ่แม่ก็หนาวแท้ รถขยะมาเก็บแล้ว ขับมาผู้เดียวเลย ฮะซันนี่ เออ ผู้หญิงอีกต่างหาก คนขับผู้หญิงเลยจ้ะนี่มาผู้เดียวเลยเดี๋ยวบ่มึงเขาจะสิเอา ขีบเลยจ้า ขีบแล้วก็ดำเลยง่าย ขับมาผู้เดียวเลยแต่ว่าเวลาเขาเอา เอาถังขยะมาวางไว้หน้าบ้านเขาก็สิวางให้ห่างๆให้เขาเจ้าจักหน่อย บ่ได้ โอ้โอ้ เร่งถือกะถือเป๊ะเลยเนาะ อืมน่าเสียงขวดเสียงพวกขวดแก้ว พวกขวดน้ำพลาสติกอะจ้ะเราสิใส่ในนี่กับพวกกระดาษ พวกที่รีไซเคิลได้ อืมซันนี่บ่ได้สนใจหยังเลยเบิ่ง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 ละหึโอ้ยซันนี่อะไรติดหน้าน้องอ่ะ โอ้หญ้าสิบักหลายย่านวะนั่นอืมเอ๊ะผู้หญิงไงจ้ะน่ะขับรถน่ะเออเก่งเลยแค่นี้แหละลูกหึแค่นี้เหรอลูกแค่นี้เหรอครับ ไล่ไปเก็บเดี๋ยวแม่ว่าสิมาเก็บเอาขยะไปเก็บเขาที่ ขยะสีดำเก็บแล้วแล้วเขาจะมาเก็บตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วเล่นข้างบ้านเพิ่นเลยเอาไปเก็บเขาที่แล้วเหลือแต่รีไซเคิลเดี๋ยวไปมาสิลากไปเก็บเขาที่ซอยกันนะจ้ะอันโซนแม่ไพวันมีแค่สามหลังสองหลังข้างๆแม่ไพวันของของแม่ไพวันอยู่หลังกลางเนาะสองข้างๆแม่ไพวันนี่สิเป็นเพิ่นสิมีอายุแหน่จักหน่อยอะจ้ะแต่ก็แข็งแรงอยู่บางเจ้าอายุเจ็ดสิบยังแข็งแรงอยู่ไหมอ๋อซันนี่ลากแม่ไปใส่โอ้โอ้โอ้เพิ่นเลยสิวินมึงดูนี่นาน่ะอ๋ออ๋อมันเป็นนาดุนนั่นนาดุนยามาไหนไปหาจิงเจอไหมไปหาจิงเจอกับไมโลไปลูกไปอากาศมื้อนี้ไหมแม่ว่าลืมเบิ่งตกองศาบ่รู้ตอนนี้บ่ถึงสิบองศาละแต่ว่าแม่ว่านี่มือแข็งบ่แล้วนี่มือเย็นบ่แล้วจ้ะหึเมื่อลาเบิ่งรถติลูกไปใส่อือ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 ไมโลกับจิงเจออยู่ข้างบ้านออกมาบ่ได้รถกักบริเวณ <laughs> ปอกคอโอ้นกอะไรอ่ะสวยจังเลยซันนี่น่ะบินไปนู่นน่ะไปละ โอ้ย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 ไปใส่ป้าบักเล็บแมวไหมตอนนี้ เป็นบักเล็บแมวจ้ะ อันบักเอ่อ แบล็คเบอร์รี่ ให้มาก็มาเก็บอยู่นี่ คลิปหนึ่งมันหนาวตายละหอนมาขึ้นไหมอืมซันนี่ โอ้ยไม่เลยสิเงียตายแม่เห็นบ่นี่ เอาย่างอ้อมเลาะนี่ล่ะ ไปใส่มาใส่ก็บ่ไป ฮะ ฮะว่าไปใส่มาใส่ยางอ้อมเฮียนอยู่นี่ วนอยู่กับที่นี่ลูก ฮะ มันไม่ได้เปียกขนาดนั้นซะนี่ถนนน่ะ ฮะ หญ้ามันก็ไม่ได้เปียกขนาดนั้นลูก มันโอเคอยู่ ไปแล้ว ไปแล้วอ๋อหาจิงเจอกับไมโล หาจิงเจอกับไมโลแล้วหนูเนี่ยไมโลเห็นปะไมโล Look at him. He's so cute. He's Milo, he's so cute. จิงเจอมาแล้วจิงเจอมาแล้วจิงเจอมาแล้วเฮ้จิงเจอมาแล้วฮะตัวอะไรวะจิงเจอบอกจิงเจอกับไมโลบอกตัวอะไรวะฮะ Be nice นะลูกนะ Be nice กับน้องนะลูกนะวนอยู่รอบบ้านเนี่ยจะว่าไปไกล No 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 ซันนี่ come here come here ไหนไม่ใช่บ้านน้องทางนี้ทางนี้เร็ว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  come here ซันนี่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  come here come here ไหนบ้านน้องอยู่ไหนลูกไหนบ้านน้องลูกไปเร็วเร็วมาเร็วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านแล้วเร็วแม่ไปแล้วแม่แล้วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วใส่ละมาลูกมาซันนี่ฮะมาลูกมา Come here ซันนี่ซันนี่ Come here อ๋อลุงโทนี่ไม่อยู่ลูกป้าเจนิดไม่อยู่เด้ลุงโทนี่กับป้าเจนิดพักผ่อนลูกมา คนเก่งมา มาแม่มาจะเป็นฟัง no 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 สิเขากาลาดเพิ่นอ้าวที่ได้สิได้เข้าบ้านมานี่ มันบ่เป็นบ้านน้อง บ้านน้องบ่เป็นหลังนี้หรอก ต้องใส่จะต้องใส่ ไปไป ได้เสือกละเร็วๆก็ก็ มา มานี่ลงมา ลงไปเข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้านไปในบ้านน้องอยู่ไหน เออ ไปวันนี้เฮียนเพิ่นนี่ เก็บขยะเขาทีแล้วจ้ะ ใส่ละซันนี่ ซันนี่อยู่ไหนอะ ซันนี่ โอ้ย น้ำมูกไหลเลยหนาว ใส่ละ น้องหนาวเหรอลูก น้องหนาวเหรอครับ ฮะน้องหนาวเหรอลูก หนาวไหม อี บักลาหนาวที่ลูกบักลาหนาวที่ลูก อืม มันหนาวลูกลงแม่ไปเปิดปรับปรับฮีทให้แล้วลูกแม่ไปปรับฮีทให้นานนานนั่นแนวเหรียญเพิ่นนาน ฮะ แนวเหรียญเพิ่น